สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนียมจากสวนลุงเลิศนะครับ หลังจากเมื่อคลิปล่าสุดที่ผมปล่อยออกไปนะครับ เป็น คลิปในการ แนะนำวิธีการปลูกทุเรียนแปลงนี้นะครับ เป็นทุเรียนระยะปลูกที่ 8x8 นะครับ ทีเนี้ยไอเรื่องปลูกใครๆก็ ทราบดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องการปลูกมันไม่ได้ยากอะไร นะครับ มันจะมามีปัญหาตรงที่การดูแลต่อนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพามา ดูว่าผมเนี่ยจะดูแลต่อเขายังไงนะครับ เผื่อท่านอื่นจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ต้นพันธุ์ที่ผมมาปลูกนะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่มีลักษณะใบตันนะครับ เห็นไหมที่ผมเอามาปลูกใบจะอยู่ในลักษณะนี้เกือบ 100% นะครับ เป็นยอดตันนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไรยังไงนะครับ ฉีดยาแบบไหน ยาตัวไหนอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาไกด์แนวทางให้ อันดับแรกเลยนะครับ การปลูกเนี่ย จะให้ดีหรือถูกต้องนะครับ ต้องมีระบบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แต่ ที่สวนผมนะครับ มันมีฝนตกทุกวัน เรื่องระบบน้ำผมก็เลย ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ เพราะว่าผมปลูกกันในช่วง กลางฝนนะครับ ช่วงนี้ กลางฝนจะเยื้องๆไปปลายฝนแล้วฝนก็มีทุกวันนะครับ เรื่องของน้ำผมก็เลยไม่ได้กังวล นะครับ แต่ผมก็จะทำระบบน้ำให้เสร็จเลย คือต่อท่อเมนต่ออะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละ เหลือแต่จะเดินท่อสปริงเกอร์มาที่ต้นนะครับ หลังจากที่เราปลูกแล้ว ครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราเพียงแต่ดูอาการเขานะครับ ดูอาการเขาถ้าเกิดเขามีการเดินยอดใหม่นะครับ ไอ้ยอดตัวนี้มีการขยับเขยื้อนนะครับ แตกเป็นยอดปลิแดงปริมๆออกมานะครับ ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยทางดินเลย เพื่อป้องกันนะครับ ใบเก่า เหลือง นะครับ เพื่อป้องกันใบเก่าเหลือง เนี่ย ยอดพวกเนี้ยปลิแดงออกมานะครับ ใส่ปุ๋ยทางดิน ส่วนปุ๋ยที่เราจะใส่ อาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี 633 ก็ได้ หรือจะสูตรเสมอก็ได้นะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณสักถ้าเกิดเป็นเคมีเลยเนี่ย ก็ประมาณ 1-2 ฝา M100 นะครับ จะให้ชัวร์เอาแค่1ฝาก็พอนะครับ ใส่นะครับ บริเวณรอยต่อที่เราปลูกนะครับ ดินถุงแล้วก็ดินที่สวนเรานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่โรยรอบๆนะครับ ใส่ในช่วงที่เขาแทงใบดาบแทงใบอ่อนออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ฉีดยาที่ฉีดเนี่ยควรจะเป็นยากำจัดพวกเพลี้ย นะครับไอ้ต้นขนาดนี้เล็กๆแบบนี้เรื่องของเชื้อราไม่ค่อยจะเจอนะครับ เรื่องของเชื้อราไม่ค่อยจะเจอ จะเป็นในเรื่องของเพลี้ยนะครับ เพลี้ยนะส่วนมากจะเป็นพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นนะครับ ตัวยาที่ใช้ก็เพลี้ยไฟก็ใช้พวกอะบาเมกตินนะครับหาง่ายๆนะครับส่วนพวกเพลี้ยจักจั่นก็เป็นพวกไทมีทอกแซมนะครับ หาง่ายเหมือนกันยาพวกนี้ ฉีดในช่วงที่เขาเริ่มเป็นยอดปริมๆออกมานะครับ ทีเนี้ยเรื่องของปุ๋ยทางใบเนาะปุ๋ยทางใบเป็นธาตุอาหารรองเสริม ตรงนี้เราดูอาการเอา เราปลูกไปแล้วอาจจะ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ หรือ 1 เดือนเอ้ยใบมันเริ่มไม่สดใสแล้ว ใบมันเริ่มจะเหลืองๆซีดๆเหมือนมันไม่โอเคครับ เราอาจจะเสริมอาหารทางใบเข้าไปให้เขานะครับ อาจจะโชยบางๆสัก 1-2 รอบนะครับ 1-2 รอบไม่ใช่ว่าฉีดติดต่อกันนะ ใน 1 เดือนเราอาจจะฉีด 1-2 ครั้งใน 1 เดือนนะครับ เพื่อเป็นการช่วยระบบรากเขาบางทีระบบรากมัน ยังไม่เจริญนะครับมันยังไม่เดิน เราอาจจะเสริมทางใบโดยตรงให้เขาเลยเหมือนเข้าน้ำเกลือคนป่วยนะครับ อาจจะเสริมทางใบให้เขา สัก 1-2 รอบนะครับ เพื่อพยุงช่วยต้นไปก่อนนะครับถ้าเกิดเราไม่เสริมอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้นะครับ ใบพวกเนี้ยใบเก่าก็จะเหลือง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ยอดอ่อนออกมาใหม่จำเป็นต้องกินต้องใช้นะครับ รากหามาไม่ได้ก็ต้องดูดจากใบเก่าขึ้นไปเลี้ยงน้อง แต่ ถ้าเกิดเราเสริมทางใบเข้าไปอยู่นะครับ มันก็จะมีสารอาหารช่วยพยุงกันเข้าไปอีกนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าสารอาหารเสริมทางใบให้ดูตามอาการนะครับแต่ถ้าต้นมันยังปกติดีอยู่มันยังเขียวยังสีสดใสอยู่ นะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องฉีดก็ได้นะในเรื่องของสารอาหารทางใบ เราก็ปล่อยให้เขา ตามธรรมชาติเลยนะครับ มันจะได้เกิดความคุ้นชินไง นะครับทุเรียนเล็กเลี้ยงยังไงได้อย่างนั้นนะครับ เลี้ยงให้เขากินทางใบ เยอะๆบ่อยๆนะครับเขาก็จะต้องการแบบนั้นแหละ เนี่ยครับยอดที่ผมมาปลูกมันเป็นยอดใบตัน เกือบ 100% นะครับมีไม่กี่ต้นที่เป็นยอดอ่อนๆออกแทงออกมาแล้วนะครับ ปลูกผมก็ไม่ได้ปลูกลึกนะนี่คือดินเดิมนะครับ แทบลอยโผล่ขึ้นมาเลยบางทีเนี่ยบางต้นผมใช้นิ้วเนี่ยเขี่ยดินออกเลยนะ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยถุงเดิมมันใส่ดินมาเยอะใช่ไหมครับ ไม่มีรากเขาขึ้นมานะครับ สามารถเขี่ยดินออกได้นะ เขี่ยดินออกได้เลย นะครับ ยอดมันก็จะไปได้ไวกว่าปกตินะครับ โอ้โห นี่คือต้นพันธุ์เขาใส่ดินมาเยอะนะครับนี่ เปิดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ พยายามให้ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของโคกให้ได้นะครับอย่าให้น้ำมาขัง เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากนะครับตกทั้งคืนเลย น้ำไม่มีแฉะไม่มีขังนะครับ ในแปลงก็ด้วย มีก็ส่วนน้อยนะครับเพราะว่าผมทำทางเดินของน้ำเนี่ยไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะว่าเรื่องของการ ดูแลทุเรียนเล็กเนี่ยผมก็ทำคลิปไปเยอะแล้วแหละนะครับ แต่ผมมาไกด์แนวทางอีกครั้งหนึ่งเผื่อคลิปเดิมๆมัน หาไม่เจอนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ หลังจากที่ปลูก นะครับ รอ ยอดมันแทงออกมานะครับ ยอดเนี้ยมันปริ่มๆแดงๆมีการขยับเขยื้อนนะครับ ใส่ปุ๋ยทางดินทันทีนะครับใส่ปุ๋ยทางดินเลย แล้วก็ฉีดยากำจัดเพลี้ยจำพวก เพลี้ยไฟ แล้วก็เพลี้ยจักจั่นนะครับ ส่วนตัวยาก็คืออาบาแมกตินนะครับใช้กำจัดเพลี้ยไฟนะครับ ส่วนไทอะมีทอกแซมนะครับกำจัดเพลี้ยจักจั่นนะครับ ตัวยาที่หาง่ายๆนะครับ มีขายตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปเลยนะครับหรือจะกดใน Lazada ก็ได้ตัวเนี้ย ส่วนของยี่ห้อจะเป็นยี่ห้อไหนก็ ไม่ต้องสนใจมากนะครับเอาตัวชื่อยาสามัญของเขาเป็นพอนะครับ ก็เหมือนกับยาพาราเนาะมันก็มีหลายเจ้าที่ขายใช่ไหมครับมีซาร่ามีพารามีอะไรเยอะแยะมากมายล้วนแล้วก็เป็นแต่ พาราเซตามอล500 มิลลิกรัม นะครับก็คล้ายๆกันเลย นะครับกับยาพวกเนี้ย เอาแค่จำแค่ชื่อสามัญมันนะครับ ส่วนทางใบนะครับก็ตามอาการปลูกไปแล้ว1 2 3 อาทิตย์หรือ1 เดือนนะครับสภาพมันไม่โอเคขึ้นใบมันเหลืองอะไร หรือยอดมันไม่เดินเราอาจจะเสริมทางใบเข้าไปช่วยให้เขานะครับ เป็นธาตุอาหารรองเสริมนะครับธาตุอาหารรองเสริม หรือจะเป็นพวกกรดอะมิโนชนิดรวมมาเลยก็ได้นะครับ ส่วนยี่ห้อก็พวกยาลงยาล่านะครับแม็กซาโกของซาโก ก็สามารถเอามาฉีดได้ ฉีดก็ไม่ต้องฉีดจนเปียกก็ได้นะครับขอแค่โชยบางๆก็พอ นะครับเพื่อช่วยเขา วิธีการปลูกทุเรียนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ยากหรอกครับแต่มัน จะมาหนักอยู่ที่วิธีการดูแลนี่แหละ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ